สวัสดีครับ วันนี้ช่องเที่ยวส่งส่งจะพาเพื่อนๆมาพักผ่อนกันแบบสบายๆบ้างนะฮะ วันนี้เราจะมาที่จังหวัดอุทัยธานี เราจะมาลานลับอยู่ลานหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้จุด unseen ของจังหวัดอุทัยธานี ก็คือปางสวรรค์แคม ปิ้งซึ่งอยู่ใกล้ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ครับ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up.
โอเค เจอกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ
How did I make you mine?
ก็สำหรับคลิปนี้นะ กลับมาเจอหวานอีกแล้วเนาะ เพราะว่าคลิปที่แล้วพี่อู๋ไปเปโต๊ะรอซูนะคะ ใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมไปดูนะคะ ก็สนุกมากๆเลยนะ แต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยหวานไม่ได้ไปด้วยนะ เพราะว่าค่อนข้างจะดุดันนะ ให้เขาเป็นกิจกรรมชายแท้ไปนะคะ ส่วนคลิปนี้ค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันแบบสบายๆ เบาๆบ้างนะ เพราะว่าพี่อู๋ก็เพิ่งกลับมาแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะ ส่วนหวานเนี่ยอยากเที่ยวแหละ อยากออกไปถ่ายรูปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นทริปแบบสบายๆ เบาๆ เน้นถ่ายรูปเล่นเก๋ๆ สวยๆ นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกันที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทริปกันเลยนะ
ความตั้งใจของเราในการมาครั้งนี้ก็คือตั้งใจมาพักผ่อนแล้วก็พาน้องหวานมาเที่ยวมาถ่ายรูปเล่นอะไรแบบนี้นะฮะ แต่เสียดายครับจุดแรกที่เราจะไปเนี่ยเราไม่ได้อัปเดตเลยว่าคาเฟ่แห่งนี้เขาปิดให้บริการไปแล้วแต่เสียดายวิวจริงๆแต่ไม่เป็นไรเปลี่ยนที่ครับ อ่ะเปลี่ยนที่ก็ได้
ใช่เป็น
เพราะสุดท้าย เราก็ต้องหาที่
ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือคาเฟ่ใกล้ๆค่ะ
ใช่ก็สวยอยู่นะก็วิวเดียวกันนั่นแหละวิวเดียวกันนั่นแหละแต่แค่ว่า
วิวเดียวกัน คนละสไตล์
แค่ว่าเซอร์ไพรส์
ใช่แค่ว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เอามาที่นี่ที่นี่ชื่อเอ่อคาเฟ่ชื่อว่า Good View นะ
โอเค
เออบรรยากาศวิวเดียวกันนี่ มีสวนหญ้าเขียวๆเหมือนกันเห็นไหมพอเข้ามาในร้านนะฮะบรรยากาศร้านก็ดีเลยนะฮะแล้วก็พนักงานต้อนรับดีมากๆน่ารักทุกคนเลยครับ อะไรนะสั่งเมนูชื่ออะไรนะ
ข้าวแมวร้องไห้
ข้าวแมวร้องไห้มาเสิร์ฟแล้วฮะ
ใช่ นี่กริ๊งก็คือข้าวคลุกปลาทูนั่นแหละค่ะ
เมื่อกี้พี่ถามไปทีนะ
ใช่ ก็คือข้าวคลุกปลาทู ไม่ แต่หนูรู้แล้วว่าทำไมถึงแมวถึงร้องไห้ งงเลย
อ่า
เพราะว่าแย่งปลาแมวกิน
อ๋อมีที่มาที่ไป
ฮะ ไปเอาปลาทูแมวมากิน
เออแล้ว
แมวก็เลยร้องไห้
อื
ก็เลยเป็นข้าวแมวร้องไห้
ม คือหวาน ไปแย่งปลา
แมวมา
แมวมา
อืม
แมวก็เลยร้อง
อืม
เฮ้อ คิดได้นะส่วนนี้ก็คือหน้าตาอาหารของผมนะครับก็คือเมนูสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งฮะขอชมนะแม่ครัวทำอร่อยจริงๆ อยากจะเดินไปตรงแบบ ข้างล่างอ่ะเพราะดูแล้วมันน่าเดินมากเลยมันเป็น เอ่อลานหญ้าเขียวๆนะสวยดี ใช่ครับนั่นคือความตั้งใจแรกนะฮะที่กะว่าจะเดินลงไปถ่ายรูปเล่นแล้วก็จะรีวิวมาให้เพื่อนๆดูบรรยากาศที่ร้านนี้เนอะแต่พอดีฝนเนี่ยลงไม่หยุดเลยนะฮะทำให้เราต้องเปลี่ยน plan นะฮะไปลานกลางเต็นท์ของเราดีกว่า อ่าแล้วตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงนี่แล้วครับ ปางสวรรค์แคมปิ้ง ง่ายมาก แค่มาติดต่อที่ตรงนี้นะฮะ ห้องที่เราจองไว้ ก็อยู่ในมือเราแล้วฮะ น้องๆ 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 โอ้โห โอ้โห น้องๆ อืม ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร โอ้ ลองลองลอง ชื่ออะไรอ่ะ ได้น้องมาด้วยนี่ อีดอีดอีด
ขึ้นไหมคะ
อืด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 
ขึ้นไหมคะมา
แล้วไม่เอาไม่เอา
ไปเจอที่ห้องไปเจอที่ห้อง
โอ้ ไปเจอที่ห้องลูก โอ้
โอ๊ย
โอ้
อะไรขนาดนั้นล่ะคะ
อืมไปไปโอ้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 ไป ไม่เอาไม่เอาไปไปเจอที่ห้องอุ๊ย นี่นะฮะบรรยากาศเต็นท์
เขียวๆเลยเนาะ
อืม <laughs> แต่วันนี้เราไม่กางเต็นท์ <laughs> วันนี้เราจะมานอนแบบสบายๆมาเสพ ความสุข กับวิว ภูเขาใช่พักผ่อน อืมโอเค โอ้โหพนักงานต้อนรับน่ารักสุดๆไปเข้าไป วันนี้เรามาพักเป็น เขาเรียกว่าห้องโดมนะเราโดมสอง
ถึงแล้ว
<laughs>
และนี่ก็คือห้องพักของเราค่ะทุกคนก็เป็นก็คือจริงๆเราตั้งใจจะมาพักห้องพักเนอะแต่ว่าก็ยังเป็นห้องพักที่เป็นแนวแคมปิ้งอยู่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนเป็นเหมือนโดมอ่ะ
อืมเราเราชอบเรียกว่านาซา
ใช่ เราชอบเรียกว่านาซาเราไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเรียกว่าอะไรด้วยซ้ำแต่ว่ามันเป็นโดมอ่ะเออเนาะ
ตอนเห็นใหม่ๆเขาก็เรียกโดมนั่นแหละหวังใช่ใช่ที่ว่าเราอ่ะยังไม่ได้เปิดผ้าม่าน
อ๋อ
เปิดหน่อยเนอะจะได้สว่าง
โอเค
อ่าจะได้มีแสงเข้ามา
เออสวยขึ้นเยอะเลย พอเปิดผ้าม่าน
<laughs> เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะเห็นไหม
ติ๊งเตียงใหญ่นะ
ยายนอนสองคนสบายเพื่อน
ใช่เห็นห้องแบบเป็นนาซาแต่ว่าเตียงใหญ่นะ
<laughs> แล้ว
<laughs>
อ่า แอร์ก็ทำงานเร็วนะเมื่อกี้เราเข้ามาอย่างร้อนเลยข้างนอก
เออใช่ใช่ ตอนเข้ามาต้องบอกว่าข้างนอกอ่ะร้อนมากด้วยความที่เรามาแบบช่วงบ่ายแล้วก็แบบเนาะช่วงนี้มันก็ร้อนอย่างเงี้ยอยู่แล้วไม่ถึงสิบนาทีตอนนี้ก็คือเย็นฉ่ำแล้วก็มีแอร์ให้แล้วก็มีตู้เย็นให้แล้วก็มีแบบ prop ตกแต่งอะไรแบบสวยงามมีจานชามมีแก้วมีอะไรครบเลยอะโอ้โหไดร์เป่าผมก็มีอ่ะ จริงก็ถือว่าครบเลยนะลานอ๋อใช่เพราะว่าที่นี่เขามีลานกางเต็นท์ด้วยก็คือเขามีทั้งห้องพักแล้วก็ลานกางเต็นท์แบบที่หนูบอกไปค่ะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปกางเต็นท์กันแต่ว่าเราจะไปรีวิวลานกางเต็นท์ให้เพื่อนๆดูเหมือนเดิมเผื่อว่าจะแบบชอบจะได้รู้ว่าเฮ้ยที่นี่มีลานแล้วลานเป็นยังไง
โอเคออกมาจากห้องแล้วเพื่อนๆ
อืม
เดี๋ยวจะไปรีวิวลานกางเต็นท์ที่นี่ให้ดูนะเพราะว่าไหนๆก็มาแล้วเนอะทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะเรามานอนพักแบบสบายๆนะ
อืมใช่
แต่ใจอ่ะ แคมป์ก็อยากจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศไปด้วยใช่
<laughs> รีวิวร้านให้ใช่
บรรยากาศดี
ก็จะมีเต็นท์ตรงนี้เป็นพื้นที่ของลานกลางเต็นท์ค่ะทุกคนก็เขียวดีนะหญ้าก็ดูแบบสวยดีอุ้ยลานใหญ่อยู่นะจริงๆแล้วอ่ะ คือกางได้นี่น่าจะรับคนได้เยอะมากเลยเนาะ
หากใครไม่สะดวกมากางเหมือนพวกเราวันนี้นะฮะ ก็สามารถเช่าเต็นท์ที่ลานแห่งนี้ก็มีนะครับ หลากหลายขนาด
เลิกซื้อแล้วเต็นท์อะ
ทำไมเหรอ
ไปร้านที่มีเต็นท์แบบนี้ดีกว่า
<laughs> ไม่เรา
อยู่ได้เลย
เราเป็นคนชอบแบกหวาน หวานไม่เข้าใจความรู้สึกเวลาแบกไปไปกางเนี่ย เธอคงไม่เข้าใจว่ามันคือความสุข
ฉันไม่เข้าใจจริง
ใช่ไหมเพื่อนๆมันคือความสุขนะ เหงื่อโซกเลยนะ บางทีแบบกางแบบโอ้โหบ่นนะร้อนๆนะ
อืม
เออแต่มันมีความสุข มันมันได้เล่นของเล่นที่เราซื้อมาบางทีเราบอกเออ item ใหม่ๆมานะเพื่อนๆนะ
อื
มันก็ได้แบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเงี้ยผู้หญิงไม่เข้าใจหรอก
ม
โอเคไปต่อ ส่วนใครชีวิตติดแกรมอยากถ่ายรูปสวยๆ ต้องตัวนี้เลยครับ เต็นท์นอร์ดิกนอนได้สี่คนแล้วมีแอร์ให้ด้วย
ค่ะอันนี้จะเป็นห้องน้ำของจุดกางเต็นท์เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูห้องน้ำกัน สุ่มเลยละกัน อู้ บ้าบอนี่ห้องน้ำลานกางเต็นท์จริงปะเนี่ย เฮ้ยสวยมาก แต่ว่า feel แบบอาบน้ำกลางธรรมชาติมากเวอร์ไหนลองเปิดไฟ โอ้ ห้องน้ำสวยจังเลย โอ้โห เป็นเอาจริงนะมีไดร์เป่าผมด้วย เป็นลานที่น่ามาเข้าห้องน้ำมาก <laughs> จริงๆ
นอกจากนี้ในตัวลานนะครับ ก็มีร้านขายของด้วยอย่างตอนนี้นะครับ ผมก็มาสั่งชาบูเพื่อจะกินมื้อเย็นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ลานเดี๋ยวนี้ขาดไม่ได้เลยเนอะก็คือร้านเครื่องดื่มที่นี่มีคาเฟ่เล็กๆนะครับ สามารถเข้าไปสั่งกาแฟชาเขียวอะไรเงี้ยได้นะครับ แต่จะไม่มีเมนูปั่นนะ จะเป็นเมนูร้อนและเย็นเท่านั้นครับ คุณอาที่ลานแนะนำมาบอกว่า
ค่ะ
มีทุ่งดอกปอเทือง
ใช่
สวยสวย
ใช่แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นแบบทุ่งธรรมชาติเนอะ
คือคือมันสวยอยู่แล้วในตัวคำว่าธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติมันสวยอยู่แล้วถูกต้อง
มันสวยอยู่แล้วแต่ครับแค่อาจจะแบบว่าจัดการพวกแบบกิ่งไม้อะไรเงี้ยอาจจะเก็บนิดนึงอาจจะรกๆนิดนึงแต่ว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ดูดิมองไปยัง <laughs> โอ้โหฉากหน้าตายแล้วหวาน
อืม
ข้างหลังมีต้นไม้สูงๆคล้ายต้นสน แล้วก็มีทิวเขา
อืมสวย
ครบถ้าเรียกว่าภาภาษาช่างกล้องคือองค์ประกอบครบ <laughs> เออ
ได้เห็นไหมเห็นไหม อืมอืมอืม ถ่ายรูปกัน จุดเนี้ยก็คือสวยแล้วนะทุกคนเหมือนได้แบบเดินเล่นๆแล้วก็เห็นแบบดอกปอเทืองยาวๆแบบนี้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะฉากข้างหลังอ่ะสวยมากคือมีภูเขาแล้วก็มีหมอกด้วยแล้วก็มีดอกไม้อยู่ข้างหน้าแบบเนี้ยสวยมากๆเลยอ่ะ สดชื่นที่สุดเลย
เป็นไง
สวยมากถ่ายรูปออกมาสวยมาก
ถ่าย ถ่ายรูปสวยมากเลยอ่ะ
ใช่แบบฝ่อมาก
เออ
เนี่ยอย่างนี้
แล้วต้องต้องต้องแดดอย่างนี้นะเท่านี้นะ
ใช่ใช่ใช่ประมาณห้าโมงครึ่ง
อ่ะเราถ่ายกี่โมงนะห้าโมงครึ่ง
ประมาณห้าโมงครึ่งประมาณ
แค่ทุ่งหญ้าดอกไม้ท้องฟ้า
ใช่มันสวยภูเขา
จบ อืม
ใช่
สบาย ไปต่อ
ไปต่อ
แล้วที่นี่ครับชื่อปางสวรรค์แคมปิ้งก็คืออยู่ติดกับฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ unseen ประจำจังหวัดอุทัยธานีเลยครับซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นวันเสาร์ทางลานบอกว่าฝายจะเปิดวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้เช้าว่าฝายเปิดน้ำแล้วจะสวยแค่ไหนกันครับส่วนเพื่อนๆที่จะมากางเต็นท์นะครับอัตราค่าบริการจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อคืนนะครับในช่วง low season แบบนี้นะฮะแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยจุดต่อปลั๊กเนี่ยมีทั่วลานเลยนะครับแล้วก็สัญญาณเนี่ยไม่ต้องห่วงนะที่นี่มี Wi-Fi ให้ใช้ทั่วลานเหมือนกันครับอ๋อแอร์ก็ใช้ได้นะครับ เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันแค่นั้นเองครับแต่ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นลงนะฮะตอนเย็นๆลมดีนะฮะที่นี่แล้วก็วันที่เรามาเนี่ยท้องฟ้าสวยมากๆเลยครับ
ท้องฟ้าสวยมากเลยทุกคน วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก ดีจัง แสงเย็นที่นี่สวยจริงๆอ่ะแบบรู้สึก feel good มาก
แล้วตอนนี้อาหารมื้อเย็นของเราที่สั่งไว้เป็นชุดชาบูหมูก็มาส่งถึงที่พักเราแล้ว ช่วงเย็นเนี่ยที่นี่บรรยากาศดีเลยนะฮะลมเย็นดีมากๆส่วนหัวค่ำช่วงหัวค่ำเท่านั้นเนี่ยจะมียุงเข้ามาแบบรบกวนเรานิดนึงถ้ามีซอฟเฟลหรือยากันยุงพกมาด้วยจะดีมากๆแต่แบบสักประมาณสักทุ่มกว่าๆเนี่ยไม่มียุงแล้วฮะอากาศเย็นลงทำให้เราสองคนกินชาบูอย่างมีความสุขมากๆเลยครับ สวัสดีเช้าวันใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเช้าวันนี้พนักงานของลานเนี่ยก็มาเสิร์ฟอาหารตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยวันนี้เราทานเป็น ผัดกะเพราหมูสับกับข้าวต้มหมูฮะแล้วก็จะมีชานะครับชานี้วันนี้ได้ชาเขียวกับชาไทยมาหลังจากทานเสร็จเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูที่ปางสวรรค์ฝายกั้นน้ำ unseen ประจำจังหวัดอุทัยธานีกันครับ
ไป
ติดแล้ว
ไปแล้ว
แล้วก็เตรียมเช็คเอาท์แล้ว
ใช่
เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกครับที่นี่จะอยู่ใกล้ฝายนะฮะฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ก็เดี๋ยว จะพาเพื่อนๆไปดูอีกรอบหนึ่ง
ถ่ายรูป ใช่เพราะว่ารอบที่แล้วหนูมาแบบว่าไม่ได้แต่งตัวฟรุ้งฟริ้งอะ
อ่า
แบบครั้งที่แล้วมาแบบแคมปิ้งหน่อยอะไรอย่างงี้แบบกางเกงขาสั้นเสื้อยืดรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเข้า ก็เลยวันนี้มาแก้ตัวด้วยชุดฟรุ้งฟริ้ง
แต่แต่แต่ถ้านอนที่นี่เนี่ย
อืม
ทางเดินส่วนตัวเลยนะ
ใช่จริงๆนอนเนี่ยดีเพราะว่าอะไรรู้ปะใส่อะไรมาก็ได้
อ๋ออยากถ่ายถ่ายรูปแบบว่าสวยๆ
แบบ ใช่
ก็แบบว่าไม่ต้องไปแบบเดินมันมันจริงๆมาเนี่ยมันจะมีบันไดลงเพื่อนๆ
ใช่ ใช่ใช่
มันจะมีบันไดลงแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเป็นของที่ที่พักที่เนี่ย
มันต้องเดินมา ใช่
มันเป็นส่วนตัวเลยแล้วอย่างเนี่ยน้องหวานใส่รองเท้าผ้าใบ
ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยวจะจอดตรงนี้แหละ
ใช่
ก็จะไม่มีใครมายุ่งเพราะว่าเป็นพื้นที่ของลานกลางเต็นท์ครับ
ใช่
ไป เดี๋ยวพี่พี่เช็คก่อนว่ามันลื่นไหม
ลื่นอยู่แล้ว
ไม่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 
เอาจริงเหรอ
ธรรมดามาก นี่รอบนี้คือใช่อย่างที่น้องหวานบอก รอบรอบที่แล้วมาแบบว่าเราเรามาเดินหุบป่าตาด
ใช่เราก็เลยมาแบบลุยจัด
ใช่คืออยากให้เพื่อนไปดูคลิปเก่านะเพราะว่า
ใช่
คลิปที่แล้วเนี่ย พี่จะบอกว่ามันยึดโยงกับที่นี่มาก
ใช่ใช่ใช่
เพราะจริงๆอ่ะการที่มาของทริปที่แล้วเนี่ย เรามาที่อำเภอบ้านไร่เนี่ย
ครับ
เราไปแวะอยู่ที่ unseen อยู่ประมาณสองสามจุดเลยนะ
ใช่เราไปต้นไม้ยักษ์เราไปตลาดเราไปวัด
ไปวัด อ่ะฮะ
เราไปแบบหลายที่ไปหุบป่าตาดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็คือที่เที่ยวในตรงนี้ทั้งหมดเลย
ใช่แล้วแล้วแล้วด้วยความที่ว่าเหมือนน้องหวานเขาค้างอ่ะว่าเขายังไม่ได้มาถ่ายไอ้น้ำไอ้น้ำเนี่ย
อืม <laughs>
ก็เลยแบบหาที่พักปุ๊บก็เลยมาเจอที่นี่คือ่
เจอที่นี
แบบ ติดน้ำเออน้องหวาน่จะแต่งตัวแบบไหนก็ได้
ใช ใช่จริงๆอ่ะถ้าเกิดใครพักที่นี่นะ
<laughs> ลื่นแล้วตอนนี้ลื่นแล้ว
แล้วอยากจะใส่บิกินี่มาถ่ายนะ ยังได้เลยอ่ะ เพราะมันส่วนตัวมาก
อย่างนี้ทุกคน น้ำที่ฝายปางสวรรค์เนี่ยเขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์ แต่จริงๆอ่ะ ช่วงเวลาที่วันธรรมดา น้ำมันก็ไหลนะแต่แค่ว่ามันไม่ได้เยอะแบบนี้
อืม
ซึ่งถ้าแบบว่ามาช่วงแบบว่าเป็น private อย่างเราอ่ะวันธรรมดาจริงๆจะมาถ่ายอ่ะถ้าไม่ได้แคร์น้ำเยอะอ่ะน้ำมันก็เป็นสายอยู่ เนอะ
ใช
ก็คือ่ใส่บิกินี่เนี่ยไม่มีใครยุ่งกับคุณเลยเพราะว่าเมื่อวานเรามาตอนเย็นอ่ะไม่มีใครถ่ายเลยแต่วัน่นี้
ใช่ ใช
วันเสาร์แล้ว
อ่า
เขาก็จะเปิดน้ำแรงๆแบบนี้ครับ นี่ตอนนี้ลื่นมาก
ใช่เดินดีๆนะ
ถ่ายถ่ายถ่ายต้องถ่ายถ่ายไป นี่นี่คือน้ำเสาร์อาทิตย์จะปล่อยแรงแบบนี้ หวานรู้ไหม ที่ดู ที่เพจของแบบที่เที่ยวของอุทัยอ่ะ
อ่า
เขาลงรูปพวกดาราเซเลบอ่ะ
อ่า มาที่นี่ใช่ไหม
มาถ่ายที่นี่เยอะมากเลยใช่อ้าวเดี๋ยวน้องหวานจะ
อ่า
ถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายรูปน้องหวานด้วยกันครับ
Tell me, baby, will you think about me when I'm gone? Fill my grave with roses, pretty words, and all my songs. I don't think about it often.
เขาเขามีสองช่อง เลือกช่องไหนช่องหนึ่งก็ได้
ใช
ช่องไหนค่นน้อยก็ก็เอาช่องนั้นแหละนี่ มาวันนี้ไม่มีคนเลยสบาย
Let my voice fill your heart. Love my soul like it's art. Why are we worth more after we depart? You say life is not what it seems. We could wake up like it's all just a dream. Tell me, baby, will you think about me when I'm gone? Fill my grave with roses, pretty words, and all my songs. I don't think about it often. I don't wanna be forgotten when we say goodbye.
Keep my words alive.
ไปกันต่อ
อ่าเขาเป็นสไตล์แบบ home cafe อีกแล้วหวาน
น่ารักหนูชอบแบบนี้
นี่เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวเข้าไปก่อน
หนูชอบคาเฟ่ที่เป็นแนวนี้มากๆมากๆเลยมันดูอบอุ่นใช่มูดมันดี
อบอุ่นอบอุ่น เนี่ย
ดูดิทุกคน
โอ้ยมีความแบบว่านี่นี่อยู่เชียงใหม่ปะเนี่ย
จริงจริง ฮ่าน่ารัก
อย่างที่พี่บอกไงถ้าเราไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง
เราจะไม่
และหากเพื่อนๆมาเที่ยวที่ปางสวรรค์หรือมาแคมปิ้งที่ปางสวรรค์แคมปิ้งนะฮะ เพื่อนๆทุกคนก็จะผ่านคาเฟ่แห่งนี้ฮะ อยากให้ลองแวะดูเนาะ ก็เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารัก
When I wake up,
มีวิวภูเขาอย่างนี้นะฮะ
I feel cozy, yeah.
ท้องฟ้าสีสวยๆแบบ นี้นะฮะอบอุ่นดีฮะ
Can you hold up?
ขอ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน
Don't need no coffee yet.
ที่รับชมอี พี นี้จน จบนะครับ
Got no makeup.
แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute.